สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับลุงโอ๋ cover family ได้ทุกๆวันพุธแล้วก็วันเสาร์ค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ก็มีเพลงแนะนำมาเพลงแรกเลยจัดให้เลยนะคะ ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายไกล จะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ ให้น้อง ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห่งป่า ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห่งผา
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีกันนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าแนะนำเพลงมาให้นะคะ ให้เกียรตินักดนตรีมาให้เราทั้งสองด้วยได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา อยู่เพียงเดียวได้ หัวใจพลำเรียกถึงใคร คนหนึ่ง อดีตฝังตรึงแนบสวงมิคลาย คิด ถึงวันที่เคยสุขสม เหมือนคม มีดกรีดย้ำอารมณ์ เว นี้ผิดหรือไร จำนี้จดจำเอาไว้ สอนใจ ให้เป็นบทเรียน รักใคร ควรชัง ยังจะ เพื่อเป็น